สวัสดีครับผมพรานหมีนะครับพบพ้อกันคือเก่านะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านไป ชมบรรยากาศเช้าๆนะครับ อยู่ที่ภูหลังบ้านผมนี่แหละครับ โดยมีทีมงานมาก็
สบายดีครับผม
คุณแม่ลานี่นะฮะ
ร้อนมากเลยตอนนี้
ร้อนไม่ไหวใช่ไหม
ว่าจะแก้ผ้าแต่ว่ากลัวเขาเห็น อะไรไม่รู้ครับ <laughs> ก็เลยนั่งพัก
ว้า แล้วก็คุณ เอแบ็กนะฮะหนีเมียมาเที่ยว
ไม่มีเมียครับผม
เอาเหรอโอ้ยผมนึกว่าได้เมียลาวแล้ว
อ่า ไม่มีไม่มีไม่มี
<laughs> ไปครับผมตอนนี้ก็นั่งพักนะครับหลังจากที่เดินทางขึ้นมาได้ประมาณห้าร้อยเมตรนะครับเพราะมันเป็นภูเขาที่สูงชันนะครับ อ๋อแมงไม้ครับแมงไม้ สูงบ่ต้องพูดถึงสูงนะ
โอ้ โอ้ เมื่อยแหง โอ้สูงแหง
อันนี้เป็นจุดชมวิวนะครับจุดชมวิวหมายแรก ของวันนี้
โอ้
ถ้าเป็นหน้าฝนนะมันจะเป็นน้ำตกได้นี่
ครึ่งทางแล้วเนาะ
ครึ่งทางแล้วครับผม
โอ้ เหนื่อยมากครับผม ฝั่งนู้นก็จะเป็นถ้ำเก็บเนาะ
ใช่ฮะ
ถ้ำเก็บตรงที่ มีความเชื่อของชาวบ้านที่มีเก็บผุดออกมาใน เพิงถ้ำแล้วก็ โครงกระดูกโบราณนะผมอยู่จุดนี้เนาะ นี่เนาะครับตั้งไกลครับผมเราขึ้นไปหา โครงกระดูกโบราณแล้วก็ ถ้ำอะไรที่พาหมีพาไป อ๋อ
จะเป็นเพิงหินได้นี่เพิงหินทั้งหมดตอนนี้
นี่บอก
อืม
โอ้โหลึกมากครับตรงนี้ พาหมีก็พามายืนทุทิพย์เนาะ
ผมผมจะพาคุณขึ้นไปตรงนู้นครับผม
เนี่ยผมจุดหมายของเราอยู่นู่นครับ
บริมาหึง หกกะหก
โอ้ขึ้นดิ
ยามนี้อยากหยะอยู่แล้วมันหก
เฮ้ยต้นไม้อยู่ที่ไหน
กล้วยไม้รูปหัวใจได้นะ ผมซิวๆนะ จะชันแค่ไหนผมก็
ขาพลิกก็คือตกนะครับผมนี่ ดูวิวเนาะ สูงชันขนาดไหนครับ
มันยางยะเขาเลยบอกมาหาเฮ็ด เบิกว่าคอยลงไปครับ บริต่ำๆต่อให้คุณไปก่อนฮะ ผมขอจึ้งก่อนบ่ไหวละ สั้นกระดอ นู่นครับไปละ มันเหมือนแล้วมันใบไม้แห้ง
ครับ ตอนนี้ไปก่อนนะฮะ ตอนนี้พรานหมีก็ต้องจึ้งนะครับ อันนี้เจ้าถิ่นนะผม
จุดชมวิวนี่นะถ้ามองดีๆมันจะมีกำแพงนะ
เดี๋ยวผมจะขึ้นไปยืนตรงนั้นนะผม ถูกไหมเนี่ย
อ๋อคือสิโหดแท้
โอ้โหนะครับ อันนั้นก็อ่างเก็บน้ำที่เราเคยไปนอนบ่อยๆนะ
ทางตรงนี้ค่อนข้างอันตรายมากนะครับผม
โอ้โห
มันมีแต่หน้าผาแล้วคุณจะโดดขึ้นไปทำไมนะ
เออแล้วภาพ บ้างนะ นี่ครับเป็นหน้าผาเหมือนกับเพลงเมืองจีนเลยเนาะ โอ้โหสวยจริงครับผมตัวนี้ ยอดเขาเนาะนู่น
ผมว่ามันเป็นภูเขาเมืองลับแลหรือเปล่า ผมว่าเป็นที่จอบฟังเสียงนกได้ดีเลยแหละผมว่านะ
ลูกลายดีจัง
โอ้คุณนี่นั่งชิวๆนะแต่ผมจะไม่ไปตรงนั้นแน่นอนเนาะ
ไปครับผมตอนนี้ผมก็จะเดินทางขึ้นไปสู่ยอดข้างบนนู้นนะครับซึ่ง ผมได้ยินชาวบ้านเล่ามานะครับว่า เป็นพญาแร้งถูกสาป นะครับ แล้วก็ ชาวบ้านก็เอาหินมาทุบนะครับหวังว่าจะมีสมบัติแต่ก็ ไม่เจออะไรนะครับผมแล้วก็คนที่มาทุบก็คือ เป็นมะลองจองจ่อยก็คือเหมือนโดนคำสาปแล้วก็เสียชีวิตไป ทีหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูข้างบนนะครับว่ามันเป็นยังไง
อะไรคือมาลองจองจอย
เมื่อลองจองจ่อยผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับเหมือนแบบ โซ่นะแบบล้มป่วยล้มป่วย
มันมันคือศัพท์ มันคือศัพท์เทคนิค
เป็นศัพท์ไทยบ้านผมว่ามาลองจองจ่อยแต่ว่าจริงๆมันก็แบบเกิดการล้มป่วยแบบนี้นะเพราะว่า สิ่งที่เรามองไม่เห็น ไปครับผมเดินทางกันดีกว่า นั่งพักก็ นานพอสมควรนะฮะ แต่ทางเดินก็มันก็ค่อนข้างจะอันตรายนิดนึงนะครับเพราะว่า เราเดินผ่านหน้าผาไปเรื่อยๆนะฮะ กินได้ไหมครับ
ผมเป็นคนเด็ดฮะ
รสชาติรสชาติเป็นยังไง
หวาน
อ๋อ
อันนี้คือลูกลูกที่มันจริงๆก็กินได้แหละลูกแดงๆนี่
อืม
อันนี้คือลูกสุกแบบหามถ้ามันสุกมากๆมันจะเป็นสี สีดำๆออกม่วงเหมือนเหมือนองุ่นเลย
อ๋อ
แต่เนื้อมันจะไม่ได้เยอะนะมันจะมีเนื้อติดเมล็ด
มาอย่างเกาะ
บักหวด
ซื้อภาษาไทยมันเดี๋ยวซื้อภาษากลางนะ
ผมไม่รู้ครับ
อ๋อ
<laughs> ผม ผมเคยมีความทรงจำที่ไม่ดีกับลูกนี้
อ๋อกินละขี้เฮะ
ไม่ไม่ สมัยเด็กๆนะ ผมกิน <laughs> กินแล้วก็ผมเอาเม็ดมาเนี่ยยัดเข้าจมูก
อ๋อคือสัวแท้
แล้วมันเอาออกไม่ได้
ทำไมคุณซัวอย่างนี้ฮะ
<laughs> คุณเชื่อไหม เป็นอาทิตย์
อืม
ลูกนี่แหละ เป็นความทรงจำที่ค่อนข้างจะเลวร้ายในสมัยเด็ก
อันนี้ความทรงจำของคุณแอร์แบ็กนะฮะ เฮ้ยเป็นตาเอาไปเฮ็ดไวเนาะ
แม่ไม่ช่วยเอาออกนะแม่สมน้ำหน้า
อืมแล้วโอ้คืออันนี้จะเป็นทางขึ้นนะครับระหว่างทางขึ้นเราก็จะเห็นฝ้ายแดงนะครับที่ ไม่รู้ว่าใครเอามา ผูกไว้กันหลงนะครับ ตรงนั้นก็จะมีนะครับฝ้ายแดง นู่นครับจุดทางขึ้นของเราให้ทางขึ้นตรงนี้นะครับแล้วก็เราก็จะปีนขึ้นไปข้างบนนู่นนะครับ
ขึ้นไม่ได้นะครับ
เผาเผาเผา
เราต้องอ้อมขึ้นบ่
ออมออม
ผมก็ไม่เคย เดินมามุมนี้ เลยเนาะ ปรากฏว่า ฮะ มันขึ้นไม่ได้โอ้โหดวงอาทิตย์ ขึ้นถึงนี่
เอาหมูขึ้นมาเชือดเลยได้นี่
ก็ น่าเสียดายครับที่หมูตัวนี้เป็นหมูแข็งแรงครับผม
ย่า
คนหุ่นดีประจำทีมงานเราครับ โอ้ขอพิ้วมากเลย
มันขึ้นยังไง
จุดตรงนี้ขึ้นยากที่สุดต้องดึงเคอขึ้น โอ้ดวกแท้ สวัสดีตอนเช้าครับผมตรงจุดบริเวณนี้ เวลาช่วงที่มีทะเลหมอกจะสวยมากๆเลยนะครับตรงนี้ หมอกจะเข้ามาปะทะเราเลยเราสามารถยืน ถ่ายรูปกับหมอกแล้วก็วิวภูเขาข้างหลังได้เลยนะครับ นี่ครับถ้าเป็นช่วงหน้าฝนมันก็จะเขียวทั้งหมดนะครับจะเป็นป่าหญ้าเขียวทั้งหมด ตรงบริเวณนี้ถ่ายรูปสวยมากๆนะครับ นี่ครับเราก็จะสามารถเห็นอ่างเก็บน้ำนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็อ่างเก็บน้ำเหมือนกันนะครับ ภูเขาสลับซับซ้อนสวยมากเลยครับผม
ช่วงฤดูฝนนะครับผมขึ้นมาช่วงฤดูฝน
นี่ครับ มีแต่หน้าผานะครับค่อนข้างจะอันตรายมากๆเลยนะครับพื้นที่ตรงนี้
ก็จะมี เห็ดละโงกนะครับออกเยอะมากนะครับจุดนี้ ลักษณะหินก็สีสันสวยงามนะครับ นี่ครับพานมีก็ ไปนะครับ นี่ครับ
อันนี้จะเป็น บริเวณข้างๆหน้าผานะครับก็จะ ประมาณนี้นะครับส่วนแรงของเราก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะไปถ่าย ที่เป็น แร้งถูกสาปนะครับชาวบ้านเล่าว่าเป็นตำนานแร้งนะครับผมมาเจอตัวประหลาด ไข่ตุ๊กแกนะฮะผมแล้วก็มีตุ๊กแก
โอ้โห นี่ครับ เหมือนเป็นกำแพงครับผมยาวเลยเนาะ ถ้าเรามองมาจากเขาลูกนั้นนะครับมองมาฝั่งนี้ มันเป็นเหมือน เมืองปราสาทหินนะครับ นี่เนาะ ผมก็ไม่มีกล้องแบบถ่ายจากฝั่งนู้นมาให้ดูนะครับ เป็นเหมือนปราสาทหินเนาะนี่ก็จะเป็นกำแพงแนวยาวตั้งแต่ทางที่เรา เดินขึ้นมาเนาะก็จะเป็นกำแพงยาวนะครับผมอันนี้ก็จะมาสุดแค่นี้เนาะ สวยครับจุดนี้ เมื่อใครมีมีนกเลย
นกนางแอ่นหรือเปล่า
เออสวยจริงครับผมจุดนี้ เหมือนเมืองเก่าเนาะ เราก็จะขึ้นไปดริปกาแฟ ตรงนั้นเนาะ
ครับผม
ไป ตอนนี้ก็สายแล้วครับผม วันนี้อากาศร้อนมาก พัก พักสี่ห้ารอบเนาะจะขึ้นมาโอ้โหวันนี้ ปกตินี้เราเดิน รอบเดียวถึงนะครับวันนี้โอ้โหเหนื่อยมาก ไป โอ้โห ผมลงมาทำไมนี่ฮะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
น้ำขวดบักใหญ่
อันนี้สำหรับคนรอกินนะฮะ
โอ้
ถือมาทำไมมะม่วงอะ
ตีเขามาหมู มาหมูมาตีเขามา
ฟ้าดวงอาทิตย์ขึ้นตั้งสูงแล้วผมโอ้ ว่าจะ
โอ้
ขึ้นมาก่อนดวงอาทิตย์ขึ้น ปรากฏว่าดวงอาทิตย์ ขึ้นไปที่เรียบร้อย ก้อนหินเนาะ ตั้งขึ้นแล้วก็ยาวไปนู่นนะผม
ดูผ่านกล้องนะมันบ่สูงหรอกแต่ถ้าดูตาจริงๆนะมันสูงมาก
โห ผมขึ้นมาหลายครั้งแล้วคุณไอแบ็กไม่กล้าไปนะครับคุณไอแบ็กจะไปถึงแค่ตรงนี้ครับผม ส่วนผมกับพานหมีก็ไปสุดแล้วเนาะ สุดนู่นนะ โอ้โหบรรยากาศดีมากเนาะ
แซ่บบ่
แซ่บมาก
กินกินแบบคุณแม่หน่อยสิ
ข้าว หมูเป็นนมไหม
อือดูคุณแม่เรากินนะฮะ
มันต้องใส่นมข้นนำอันนี้มันมีนมข้นแบบ ไม่เลิศ
อือไม่เลิศด้วยอือ
ใช่ต้องเลิศกว่านี้
ยูเฮ้ยแม่งพูดตัวนี้
อือ
อืม อืม
อันนั้นสำหรับคนที่ดิฟ
ส่วนคุณนี่ก็อยู่โน่นนะผม
บอบออันเราดิฟกาแฟแบบพิสดารนะนะดิฟกาแฟบ่คือหมู่ นู่นครับ
กินกินธรรมดาโลกไม่จำนะเขาชอบกินเสียวๆนะผม
เสียวมากนะผมอันนั้นจะเป็นหน้าผาทั้งหมดนะครับข้างล่างบริเวณที่เขายืน
กาแฟอร่อยมากครับผม
โอ้โห
มาไหม
ผมจะไม่ไปตรงนั้นแน่นอน
อร่อยแบบเสียวๆนะครับนู่นนะครับนู่น
ด้านหลังผมก็จะเป็น
มาครับหลังจากที่ ผมดริฟ กินกาแฟดริฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะพาไปเบิ่งอัน จะพาไปดูแร้งนะครับแร้งที่ถูกสาปเป็นหินนะครับ จากตำนานที่ชาวบ้านเล่ามานะครับว่า ตรงบริเวณภูแร้งนี้ มีแร้งนะครับลงไปกินวัวควายของชาวบ้านในสมัยก่อนนะครับ ในตำนานนะครับ คือ ชาวบ้านก็เลยสาปแช่งนะครับ สาปแช่งให้กลายเป็นหินนะครับนี่ ก็จะเป็นพระธาตุแบบนี้เลยนะครับนี่ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นตัวแร้งนะครับที่ ชาวบ้านเล่ามานะครับ เป็นธาตุเป็นเจดีย์ขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็จะเป็นตัวแร้งแล้วก็หัวนี่คือ ถูกทุบนะครับ มีคนปีนขึ้นมาจากข้างล่างนะครับนี่ แล้วก็มาทุบหัวแร้งนะครับคิดว่า จะมีสมบัติในหัวแร้งนะครับหัวแร้งที่ถูกสาปก็เลย มาทุบ แล้วคนที่ทุบก็คือ เสียชีวิตนะครับ โดยการโซนะครับโซก็คือป่วยล้มป่วยนะครับแล้วก็ เสียชีวิตไปในที่สุดนะครับตรง บริเวณนี้ก็จะเป็นหน้าผารอบๆสองข้างนี้นะครับ และตรงบริเวณข้างล่างก็ เหมือนเป็น ถ้ำของคอมมิวนิสต์นะครับในสมัยก่อนเป็นโรงหมอเป็นโรงเรียนนะครับนี่ ตรงนี้เป็นหน้าผาที่ค่อนข้างจะอันตรายและน่ากลัวมากๆนะครับ เนี่ย ในช่วงเช้าๆแบบนี้ก็จะมีเสียงนกนะครับ เสียงนกเสียงลมเสียงธรรมชาตินะครับ แล้วก็ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนะครับเราก็จะสามารถเห็นทะเลหมอกนะครับ ที่สวยงามมากๆนะครับผมเคยลงทะเลหมอก ไปแล้วนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ดูก็ สามารถย้อนกลับไปดูได้ในโพสต์เก่าๆของผมนะครับ ประมาณช่วงหน้าฝนนะครับก็จะมี ทะเลหมอกนะครับ ตรงจุดนี้เราจะสามารถมองเห็น วิวสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับผมนี่ ถ้าวันไหนอากาศดีเราก็จะสามารถเห็นภูเขาทางฝั่งลาวนะครับ อันนี้อากาศค่อนข้างจะ ครึ้มนะครับครึ้มแล้วก็มันมีฝุ่น พี เอ็ม นะครับ มันก็เลยไม่สามารถมองเห็นอะไรเลย เห็นแค่วิวระยะใกล้นะครับ แต่ก็อากาศก็ค่อนข้างจะดีมากเลยนะครับสำหรับเช้าวันนี้ นี่ครับ มีแม้กระทั่งเสียงตุ๊กแกในถ้ำข้างล่างนะครับแต่ว่า ผมก็ยังไม่ได้ไปสำรวจถ้ำข้างล่างนะครับเพราะว่า มันค่อนข้างจะลงยากนะครับเราต้องอ้อมเขา อ้อมหน้าผานะครับแต่ก็ ไม่รู้ว่าอยู่มุมไหนนะครับเพราะว่ามันมันเป็นสามพักนะครับตรงบริเวณนี้ มันหาทางขึ้นยาก
ตอนนี้ผมเห็นเพิงถ้ำนะครับ พานมีบอกว่ายังไม่เคยมีใครลงสำรวจนะครับ
คุณนี่แหละครับจะเป็นคนแรก
ผม ผมก็เลยว่าจะเป็นหน่วยทดลองนะครับ ผมก็เห็นหลายครั้งแล้วครับจุดนี้
ดูช่องหินนะครับ
ไม่รู้ว่าจะลงได้หรือเปล่าเว้ย
คุณพร้อมหรือยังฮะ
นี่ครับ
แต่ผมคิดว่าผมคงจะ ไม่ลงไปนะครับผม
เป็นรูลงไปเนาะ
ใช่ครับผม
ไม่รู้ว่าลึกขนาดไหนนะครับผมก็ยังไม่รู้ครับนู่นนะผมลึกมากครับจุดนี้
โอ้โห
มันเป็นยังไงครับ
โอ้โห ลึกอยู่นะ
มันเป็นยังไง มันเป็นอะไร
ไม่มีใครลงน้ำบ่
ผมจะยืนให้กำลังใจนะฮะ
คุณไม่ลงบ่ โอ้โหให้กำลังใจครับ
ขนาดพานหมียังไม่ลงเลย
โอ้ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร
อ๋อมันเป็นช่องเป็นเหมือนช่องลงไปนะ
ไม่เมื่อก่อนอาจจะเป็นคอมมิวนิสต์อาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ ถ้าผมขึ้นไม่ได้ก็เรียกคนมาเอาผมเลยนะ
เดี๋ยวผมจะเรียกคนมาเอาคุณนะฮะโอ้โหไปแล้วครับผม เฮ้ยมีอะไรน่าตื่นเต้นไหมครับข้างล่าง
โอ้ไม่แต่ขยะครับผมนี่ น่าจะมีคนมาชมวิวแล้วก็ทิ้งขยะลงมาด้านล่างครับ
พานหมีนี่แหละ
อ๋อ
นี่เนาะ
ไปครับผม
อ๋อมันเป็นรูไปอย่างนั้นนะ
โอ้มันมีรูทั้งไปทั้งเตอร์อีนั่นนะ
โอ้มันเป็นรูลึกนะนี่
เดี๋ยวผมจะไปฝั่งนี้ก่อนนะครับผม
ลงไปทำไม
อ๋อมันมีรูอีกครับผมนี่ โอ้โห
ยังไงด้านล่างมันมีช่องทะลุไปไหม
โอ้ลมพัดเย็นดีครับด้านล่าง
พันหมีตามลงไปฮะ
พัดหมีลงมา
โอ้โห
โอ้
แล้วจะขึ้นได้ไหม
นั่นระเบ้อ
อ๋อลงไม่ได้นะครับ
ลงได้บ่บ่ได้เลยบ่
ไม่ได้นะครับ
โอ้มันเป็นอุโมงค์คนอยู่เลยนะนี่
เหมือนเป็นอุโมงค์ที่สอดแนมสมัยก่อนของคอมมิวนิสต์เลย
แมน
นี่เนาะ นี่ท่านนี้ก็ลงมาแล้วผม
โอ้มันมีหูลงไปอีจรันนี่
เอ๊ะ
นี่นี่นี่เขาปิดเว้นนี่ นี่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 
อ๋อ มันหินมันถล่มลงมาวะ มีเหมือนแบบเป็นช่องเขาเอาหินถล่มลงมาครับ
เดี๋ยวนี่
นี่คุณเบคก็ลงมาแล้วนะ
อย่างโหด
โดดลงมาเลยครับผม กระโดดลงมาเลย
มันเป็นถ้ำลึกลับเลยได้นี่
เอาถือให้หน่อย
สุดแล้วเหรอ
มันขึ้นไม่ได้เออช่วยถือหน่อย
บอกงั้นผมไม่ลงไปดีกว่า
<laughs> มีแค่นี้
โอ้โห
เป็น เป็นเหมือนช่องจริงๆคนอยู่ได้นะเนี่ย
ผมว่านี่คนอยู่
มันเป็นช่องลม
เขาอาจจะมาหลบฝนแบบนี้นะ
ฝั่งลงเลย เพราะฝั่งนี้มันเป็นทางชันลงไปนะครับ
ฝั่งนี้บ่
อันตรายนะอย่าไปดีกว่ามันมันชันลงไป
เอาพี่เข้ามาสิ
โอ้
กลับขึ้นมาดีกว่า
โอ้ โอ้มันเป็นทางลงทางเตอนั่นน่ะ มันลงได้จ้ะเนี่ยบ่ต้องลงมัน
โอ้
อันตรายขึ้นมาเลย
เดี๋ยวโหเป็นการ
โอ้ยทางลง
มุดถ้ำนะฮะเอ้ยย่า
โอ้โหออกมาแล้ว
อือหือ
ลงมาได้ยังไง ไม่ไหน
ลงมาได้ยังไงนี่ โอ้โอ้โห
โอ้พามีมาแล้ว
นู่นครับ ถ้ำที่เราลงมา
โอ้ลงมานี่เนาะ โอ้โหไม่เคยลงมาในถ้ำแห่งนี้นะครับ โอ้โห ค่อนข้างที่จะอันตรายครับจุดนี้มันเป็นหน้าผาเนาะ
แมน มันเป็นหน้าผาทั้งหมดแถวนี้
โอ้ถลายยังตกเขานะครับ นี่ครับ เราลงมาจากตรงโน้นนะผมมันมีเพิง เพิงลงมาเนาะ
ใช่ครับผม
แล้วเราก็ทะลุออกมาตรงนี้ เดี๋ยวเดินไปดูอีกสักนิดนึงนะครับว่าจะมีอะไรหรือเปล่าตรงนี้ เดี๋ยวเจอปืนของยุคคอมมิวนิสต์นะครับ
สิพออยู่บ่ล่ะ
อะไรนี่ตอนนี้ มันเหมือนเศษฟอสซิลเนาะ
แมน
เหมือนเหมือนมีหลุมอะไรสักอย่างเลย
เออว่ะ ไปครับผม
ไปได้บนนี้
ไปได้มันเป็นถ้ำ
เอาที่บนตกผาบอก
มันก็อันตรายอยู่
อ๋อมันเป็นเพิงหินตรงนี้
โอ้เพิงหินส้มอยู่แล้วนะนี่
โอ้โห
ป๋ออัศจรรย์จริงๆบ่หลบฝนจะลั่น
อย่างสวยนะ เออ สามารถหลบฝนได้นะครับจุดนี้
หลบฝนแล้วก็ดูวิวได้เลยเด้อนี่
เนาะ เออ นี่ครับมี
แปลกเนาะหินแถวนี้
มีของเก่าบ่
น่าจะ บ่มี บ่น่าจะบ่มีดอกเฮ้ยหรือว่าจะมีเพราะมันขึ้นมาเนี่ย
ลองสำรวจดูนะครับ
คนสมัยตะกี้เอามาเสริงเว้นจังซี่นะ
เผื่อมีของโบราณนะโอ้มันขึ้นมายากจริงนะครับจุดนี้ เราก็มาทุกที่แสดงเนาะ
แมน
มีบ่
มีแต่หางนก
มีสร้อยแหวนเงินทองบ่ แต่รังนกเนาะ โอ้ยโอ้ยแต่ว่าหัวตามช่องเสือเลย โอ้โห
โอ้โห
อัศจรรย์มาก
เราลงมาได้ยังไงนี่โอ้ ผมว่าน่ะ
เออไม่คิดว่าจะลงมาได้เนาะ
เหมือนเป็นกำแพงเมืองเลยนะ
เออ นะครับ
โอ้โหเป็นการผจญภัย หมู่บ้านลับแลบ่นี่
อัศจรรย์มาก โอ้โห
เฮ้ยนี่แต่ลั่นนี่เฮาว่าอันเพิ่งอีอีตัวนึงนี่
นะครับเราลงมาได้ยังไงเนี่ย อ๋อที่หินตั้งนะผมที่ผมชี้ให้ดูตอน เข้ามาเฮ้ยอันนี้ต้นชมพู่ไอ้นี่
แม่นบ่
นั่นบอก
ชมพู่ป่าติ
อืมมาชมพู่ไอ้นี่
อืม
อืม
มันทะละออกมา
เออ ต้นหมากชมพู่ครับผม หอมเนี่ยนี่ น่าจะเป็นต้นหมากชมพู่ป่า อันนี้บอกว่ายุคสมัยคอมมิวนิสต์เนี่ยจะมี เหมือนโรงหมอเนาะ
โรงหมอครับผม
โรงหมออยู่ข้างล่างครับเวลาคนเจ็บคนป่วยเขาก็จะมารักษาตรงนี้ อันนี้เป็นป่ารกทึบเนาะผมก็เลย ไม่ค่อยที่จะอยากเข้าไปนะครับป่ารกมากด้านล่าง
ผมว่า รอเรามีเวลาเยอะค่อยมาสำรวจ
เออ เดี๋ยววันไหนมีเวลาครับผม เดี๋ยวให้ฝนตกก่อนเนาะอากาศมันร้อนครับช่วงนี้ หิวน้ำมากๆหิวน้ำมาเยอะก็หมดครับผม ไม่ไหวนะ ไป กลับทางเก่าไปเลย
มนคือเก่าครับผม โอ้โอ้
ต้องกลับทางเดิมนะครับ
เครือเยอะมาก
โอ้ไม่คิดว่าจะลงมาได้เนาะ มาวิธีนะครับ
โอ้โห
เหมือนประตูมิติครับผม
ผมว่าประตูสู่อีกเมืองเมืองหนึ่งไหนนี่ โอ้โห เป็นการเข้า โหดเกินทางขึ้นนะ
โอ้โห
มืนแท้เนาะเอ้ยอ๋อ อืมโห อันตรายมากครับผม
ไม่ได้นี้ ขึ้นไม่ได้บ่
อึ๊บโอ้ เหมยเหมย
ทางลงมา อย่างโหด
อิสเออ โหดอะไร ป่ะ
ขึ้นยังไงเลย ลงมาทำไมวะเนี่ย
โอ้โห ลงมาทำไมนี่
ไม่รู้เหมือนกัน
ทางขึ้นค่อนข้างจะอันตราย เลยทีเดียว โอ้ โอ้ตดใส่ซ้ำ โอ้ยเนาะ ก็เกิดละ
โอ้ ปีนจะตก
ไปครับผมสำหรับทริปการเดินทางของผมและก็คณะก็โอ้ มีเพียงเท่านี้นะครับผมหลังจากนี้ผมก็จะได้เดินทางกลับบ้านนะครับเพราะว่าติดภารกิจกับเพื่อนๆอีกนะครับว่าจะไปสำรวจ ที่ใหม่ต่อนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรับชมนะครับอย่าลืม กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีครับเจอกัน อี พี หน้านะครับ